มะกอกเลื่อมมะกอกเลื่อม เสียงรถกำลังดัง สวัสดีค่ะสบายดีทุกผู้ทุกคนมาพบมาพ้อกันนาตาลียามแลงยามบ่ายๆค่ะ สิพามากินมะกอกเลื่อมค่ะ มันบ่แม่นมะกอกขี้ตำบักหุ่งพี่น้อง มะกอกเลื่อมแซ่บบ่แซ่บก็ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะมันๆหลับตาซึมๆได้กินเลยพี่น้อง ผ่าเลยค่ะ ผ่าใส่ๆเนาะ ผ่าใส่กระโตกก่อน ในมัน ไว้ในเดียวอันนี้พี่น้อง เต็มเต็ม
อย่ามาได้รถเหยียบคอ
เด้อมากินมะกอกเด้อ ผักขาดในมัน อืมคักขนาดนั้นเต็มตึงเลยพี่น้อง จิ้มกินจิ้มกินจ้าแซ่บๆมะกอกเหลื่อม กินมะกอก สีกล้องคือบ่ฮ้อนเด้นั่งผิงไฟพี่น้องหม้อร้อนๆ ฮ้อนเด้ แซ่บขนาด นุ่งเสื้อว่าซำลีกนุ่งเสื้อ นุ่งเสื้อพี่น้องเอ้ย มันมัน มันแท้ๆ หัดหูคอจะรอเสือครับพี่น้อง ปิ้นไม่หันไม่ คือจะมาเหลื่อมแท้เนาะมันนี่เนาะ กินมะกอกเหลื่อม แซ่บแซ่บ มันมัน มันแท้ๆ ลืมบอกว่ามะกอกเหลื่อมนะ น้องเพิ่นเอามาให้ เพิ่นไปหาเห็ดแล้วเพิ่นพ่อเพิ่นมาให้ โอ้ยหักเลยขอบใจเด้อมะกอกเหลื่อมนะ แซ่บแซ่บ มาเด้อแม่กินมะกอก อืมแซ่บอีหลี มันบับบับ เยื่อในมันนะคะ ในมันขาวๆน้อยๆ อืม เสือใหญ่กว่าคน อืม อืม มันอะไร เสียงรถเมล์มาแล้ว แซ่บอีหลี เลี้ยงงัวเลี้ยงควายพี่น้อง ควันบุหรี่ <laughs> ควันบุหรี่เขารูปเข้าปาก แม่ว่า อันสูบไปตองกล้วยห้ามไปตองกล้วยนะพี่น้อง ปุ๊กปุ๊ก เพราะนั้นว่าไปติดโรคโควิดเนาะค่ะ คนอันสูบบุหรี่กลางทางเขาก็ยังถูกกินว่าซั่นซะ มันก็สิมานำกันหั้นแหละ สมมุติหั้นนะ แซ่บ แฮ่งกินแฮ่ง แฮ่ง แต่กี้แต่ก่อนเลี้ยงงัวอยู่ป่าเนาะค่ะ เลี้ยงควายเลี้ยงงัว พากิน เก็บมาผ่ากินแซ่บแท้อยู่ป่า ผัดหิวข้าวจักหน่อยพี่น้องบ่ได้ห่อข้าวไป จะมากินว่าซั่น หิวข้าวเดะ กินแล้วก็ไปกินน้ำอยู่ห้อง อยู่ห้อง อยู่ อยู่ห้อง อยู่คลอง ตามป่าตามดงเลยพี่น้อง ไปกิน น้ำก็จักสะอาดหรือบ่สะอาด กิน หักแซ่บ กินน้ำพี่น้องแซ่บๆ มันก็บ่ได้ขุ่น บ่ได้ บ่ได้ขุ่น บ่ได้เหนียวดอก น้ำน่ะมันก็ใส พี่น้องกิน กินน้ำมัน น้ำห้อง น้ำคลองมัน บ่มันค้างอยู่เลยเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณจั่งซั้น ไก่ก็จะเข้ามาในเรือน จักจะเข้ามาหยัง คือว่าเป็ดเตยก็จะเข้ามา เข้ามาผัดขี้ใส่ อืม แซ่บกะด้อ แซ่บแซ่บ ทั้งมันทั้งแซ่บทั้งแซ่บทั้งนัว คนก็น้อยกว่าเสือ หันอิงติ้ง โอ้ยรถผู้บ่าวบ่ มันมันแซ่บอะไรพี่น้อง มันหนักในน้อยมันจิ้มยาก เนียมไปเนียมมาพี่น้องเนียมเบื้องหน้าเจ้าของนะ คือว่าบ่แม่นเจ้าของ แต่คือเช้าไม่ห้า ไปมันจะคือได้ลูกสี่ลูกหา เอาละค่ะพี่น้องจะได้ก็ผัก เนื้อผักตัวไว้เด้อพี่น้องผักมะกอกไปน้ำแน่ มะกอกเหลือม เมื่อมะกอกมันตำมะฮุ่งนะ แต่ว่าถืออกถือใจค่ะ
กินหยัง
ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เด้อพี่น้อง
กินหยังอะนะ
กินมะกอกเหลือม
อ้าว นางหมากอันนี้ว่าเอามากินอีเลย
อืม
อื้อหือนางเชฟเด้อเนาะ
กินบ่
ชิมหน่อยจังหมาก คือหน่วยใหญ่แท้ชุดนี้นะ
หน่วยใหญ่นะ
อืม อันนี้ไม่จีบนะ
อืมเห็นได้ตอบเห็นไหม
<laughs> นางกินนี่แล้ว หันก็กินนมบัดเฮงเอามาใหญ่ตัวเอาใช่เลย
นางลงเห็นหน้าหรือกว่าบ่เห็นหน้า
อือ อ้าวคือเก่าหั่นแหละ
เห็นคือเก่าสบายดี
นี่เด้ <laughs>
ที่เบิดเวลาเลยได้
อ้าว อ้าวอ้าวอ้าวสบายดีพี่น้อง
แม่มาน้ำลังพี่น้องสบายดีอยากกินกินอยู่เบิดเวลาแล้ว
อืมมากินหมากนี่เพิ่น คุณว่ามันเคยกินน้ำเพิ่นนะมันแซ่บอืม
มาน้ำลัง เบิดเวลาเลย
เห็นอยู่นางนางกินกินยังวะ อืมอืมอืม เมื่อหน่วยใหญ่ที่ไปเอาใช่
นางเอามาให้
อืม
แม่จอมมาให้
แซ่บเนาะ
พระไปบีบโคงวน
<laughs> ไว้เด้อกังจีบนั่นอืม
ไว้แล้วจะเบิดเวลาเลยกินกิน
อืม อืม มึกกินดูแล้วอืม ตอกชื่อเนาะ ตอกอ่ะ
นี่ใส่สูทก็งามๆมากินมะกอกเหลืองพี่น้องใส่สูทไฮโซค่ะ
อืม <laughs>
เต็มสติงเลยค่ะ
อืม อืม
ชาวสาชาวลือพี่น้องชาวบ้านบุญคูณ
ดวงตากะขักเนาะ
ค่ะวงตาดำค่ะวง
อืมดวงตาแดง
วงตาเด
อืมมันเลยดำนะ <laughs>
จะได้ก็ผักเบิ่งผักชุ่มผักกุไลกุเจไว้เด้อพี่น้องในอ้อมกอดพี่น้องทุกผู้ทุกคน
อืม หากนางมันเด้อพี่น้อง
อืม หากแม่หากคุณแม่นำ ฝากไว้ในจิตในใจนะพี่น้อง
<laughs>
ที่ฝากในขอยามบัดคำเด้อค่ะอย่าลืมซับหัวข่าหัวจังไข่ดังเด้อพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่
บาย
สวัสดีค่ะแซ่บๆค่ะ
กันเออ